สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆเที่ยงนึงครับผม เนี่ยตื่นเช้ามาพาลูกชายไปหากินข้าวครับนี่อาหารฟรีครับพี่น้อง เนี่ยกินเลี้ยงยามเช้าครับบ่รู้ว่าไปเบิ่งว่ามีหยังครับ ครับก็นอนได้หลับสำบายครับพี่น้อง ว่านก็ไปเที่ยวมาเที่ยวแล้วก็ นอนพักผ่อน มันครับว่ามีหยังครับ ตอนเช้าก็เลี้ยงอาหาร ไม่มีอะไร มีอะไรบ้าง น้ำส้ม กาแฟไหม
พี่เอาขนมปังปิ้งมา
แล้วฉีกไข่ดาวหรือเปล่า
ฮอทดอกไข่ดาว ขนมปังปิ้ง อาหารเช้า อะไรเนี่ยข้าวต้มป่ะ
อืม
ข้าวต้ม น่าทานนะพี่น้อง น่ากินครับน่ากิน
ของ กินของใส่หอม
ไปเอาอะไร
ทาอยู่เหรอ
หนูเอาฮอทดอกครับว่าข้าวต้มป่ะ ไข่ดาวพี่น้องไข่ดาว
อืม
เอาอะไรเนี่ย ต้มของใคร
ของป้าป๋าแม่
เอานี่มาให้ด้วย กาแฟ ไหนพี่น้อง ข้าวต้มข้าวต้ม ต้มก่อน แซ่บเลยพี่น้องอร่อยไหมน้องไผ่ น่ากินอยู่น้องน่ากิน
กินเสร็จ กินเสร็จถ้าเราไปเที่ยวเป็ดได้ปะ
ตอนโชว์โรงแรมนี่เดี๋ยวพาไปเที่ยวกินเราเดี๋ยวพาไปเที่ยว โรงแรมนี่ห้ามเราเขาเลี้ยงครับเขาครับ พักไปอยู่ห้อง606ครับห้องพัก เลี้ยงกับข้าวครับพี่น้องกินกินกิน ต้มน่ากินมากเลย บรรยากาศดีพี่น้องมื้อนี้ แหน่บ้านแหน่อยู่ มื้อนี้สิเอาต้มกาแฟพี่น้อง ต้มก็แซ่บแล้วเนี่ย มีเห็ดมี
ฮะ
ข้าวต้มแซ่บอร่อยดิลูกแซ่บดิลูก
เหลือข้าวต้ม
มีเห็ดมีหมูด้วยอร่อยนะแครอทด้วย อร่อยอร่อย ไข่ดาวฮอทดอกป่ะ
เรากินแค่เราขนมฮอทดอกก่อน
ฮอทดอก
อันนี้นะ
มามาครับพี่น้องมากินนำกันครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ สระว่ายน้ำเรียนได้เด้อครับเรียนตั้ง2 โมงครับ2 ทุ่มครับ มอไซค์กับคันนั้นล่ะครับ กินเหล้าที่ป้าหลวงเที่ยว อาหารเช้ามีกาแฟข้าวต้มไข่ดาว แล้วก็ ยังไงฮอทดอกบะลูกเขาเอิ้นฮอทดอกปะ
อืม
ฮอทดอก กาแฟ ส้ม นี่แหละครับอาหารเช้าเขาเลี้ยง7 โมงครับ ถึง10 โมงเช้า อาหารเช้ากิน กินแล้วไปเที่ยวไสเนี่ย มันเที่ยวไสกินแล้ว ไปหายัง
เราได้
หาตายายแล้วมึงมา หาตายายเราไปหาสามีแล้ว
อืม
เมื่อวานไปหาตาแวนแล้วมันปะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเราไปดำน้ำวันนี้โอเคไหม แม่ไผ่ก็ข้าวต้มเหมือนกันครับ มาไหมเก้าอี้นี่ไง มาครับกินน้ำกันเราไปเที่ยวครับกัน ทำไม น้ำส้มอ่ะ ส้ม แล้วอีกน้องไผ่ อะไรนะ
โอ้ เห็นแม่สวยหรอ
อ๋อกินกินกินแล้วพาลูกไปเที่ยว
ปวดหลังอ่ะ
ไปเที่ยวกันแล้วค่อยกลับมาไปดำน้ำโอเค ลองกินกันครับกินแล้ว ถ้าลูกชายขี่รถมอเตอร์ไซค์หาเลาะครับบัดนี้ มาครับกินน้ำกันได้ครับบัดนี้
แม่ให้แม่ครับเด้อ
แม่ครับเลย เดี๋ยวครับพี่น้องกินข้าวเช้าเสร็จแล้วสิ พาลูกไส้ กับ แม่น้องไผ่พาน้องไผ่กับน้องไผ่ออกไปหา เที่ยวครับผมบัดนี้ ให้มาใส่ใส่ ไปพี่น้องไปกันครับเราจะไปหาไสเนี่ยมื้อนี้ แม่น้องไผ่ เป็นพลขับเพื่อเก่าแล้วครับผมขับรถง่ายจนรถหน่อยครับ ผมก็บ่คล่องมาได้เนาะ <laughs> บ่ได้จับโดนแล้วไปหาเต้า เนาะ ลูกแซ่ว่าไปหาตายายก่อนครับมื้อนี้ไปกันครับไปหาตายายเบิ่งก่อนครับ ไปน้ำกันครับไปน้ำกันนี่ครับทางไป บอกเลยครับผมพี่น้อง มาเกาะล้านนี้ มันหลายหาดครับพี่น้องคุ้มครับคุ้มคุ้ม ในเกาะนี้มีหลายหาดครับผมเที่ยว อันนี้เมื่อวานนี้เพิ่งไปเกาะ ตาแหวนนะผมหาดตาแหวนแต่ว่า นี่สิพาลูกชายมาเบิ่งหาดตายายว่าสันมาแล้วเพิ่นไปหาดตาแหวนเนี่ยเพิ่นมักหลาย ไปครับไป มาถึงแล้วครับหาดตายายใช่ไหมเนี่ย ครับมาแล้วครับพอแล้วครับหาดตายายครับผม หาดตายายครับ ไปครับมื้อนี้ไปเที่ยวหลายหาดครับผมเป็นไงเป็นไง เฮ้ยนะครับเฮ้ย โอ้บรรยากาศดีเด้อพี่น้องเด้อคุณน่ะ ดีโพดขี่บรรยากาศดี โดนเที่ยวครับผมพาลูกพาเมียมาเที่ยวครับ ตายายพี่น้องหาดตายาย EP นี่ เที่ยวหาดตายายครับผมพี่น้อง EP นี้หาดตายายเกาะล้านครับผมที่นี่เกาะล้าน
ต้องเล่นได้ไหมอยาก
ไปเลยไปเลยไปเรียนเลย
เล่นเหรอลูก
นี่ครับหาดตายายพี่น้อง บรรยากาศกันนี่ครับน้ำก็ใสครับผมพี่น้อง วันนี้มาแต่เช้าคืนมันแรงครับ ที่โขดหินครับ
เออ
ไปเลย
แม่
ไปไหนไปไหน
แม่ละลงไปเล่นเลยได้ไหม
โอเคโอเค เฮ้ยตึง นี่ครับเรือกับมาผ่านมาครับพี่น้อง โอ้บรรยากาศดีพี่น้อง บรรยากาศดีหลาย นี่คือหาดตายายนะครับพี่น้อง เกาะล้านนะครับ นี่พี่นี่มาเที่ยวหาดตายาย น้ำใสเย็นดีพี่น้องน้ำใสดีครับ สะอาดหาดสะอาดสะอาดเลยครับหาด สะอาด บรรยากาศก็ดี สะอาดหมองอยู่หมองกินครับมีที่อาหารร้านอาหารก็มีครับพี่น้อง นี่ร้านอาหารมีครับมี อาหารมีอะไรมีแนวกินครับ อาหาร ร้านอาหาร ตรงนี้ ตรงที่เหลืองเนี่ยเขาจะกั้นในคนเล่นครับ เรือเลียนเขาบ่ได้ครับ นี่กับแม่บ้าน ลูกไส้เหรียญน้ำอยู่ครับพี่น้อง ม่วนหลายพี่น้องลูกไส้ เดี๋ยวพาไปย่างเบิ่ง รอบๆเกาะหินครับ พี่น้อง นี่ครับข้างๆก็เป็นประมาณนี้ครับผม เกาะหินอู้น้ำใสดีเด้อพี่น้อง น้ำใสดีครับ มีในเกาะล้านมีหลายหาดพี่น้องมาเที่ยวนี่คุ้มค่าเลยครับ เดี๋ยวพาไปหลายหาดครับผม ติดตามเมืองไปหลายEPครับผมนี่ครับโอ้น้ำท่านครับพี่น้องหินใสครับหินเรือครับ นี่เศร้าๆอยู่ครับผมคนยังไม่บ่หลายครับ น้ำใสหลาย ลูกไส้เล่นน้ำอยู่บน นะครับ นะ ลูกไส้เล่นน้ำอยู่บนครับ ขี่บัวกับแลนบุ๊บบุ๊บบุ๊บอยู่ครับ บรรยากาศดีมากเลย ที่ภูเขาล้อมรอบ ภูเขาล้อมรอบ ภูเขาล้อมรอบน้ำทะเล น้ำใสดีเลยพี่น้องน้ำใสดีครับ นี่เด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมาเที่ยวเกาะล้านก็อย่าลืมนะครับผมอย่ามาหาดตายาย โอ้บรรยากาศดีหลาย เดี๋ยวพาไปหลายหาดเลยมือนี่ ลูกไส้ว่าไปหลายหาดได้พ่อไปทำนะ พี่น้อง ไปเฮาไปหาดไหมบ้านน้องไผ่ไป น้องไผ่ หาดไหมปะ
ขอรับคืนกัน
ไปหาดไหมปะน้องไผ่ หาดนี่เรียนพ่อสมควรแล้วครับ นั่นแม่บ้านก็ยืนพา หายมันครับ นี่ไงเดี๋ยวนะน้องไผ่ เฮ้ย ไป เฮ้ย คืนย่างพี่น้องหาดีคืนย่าง หาตายใช่คืนย่าง <laughs> ไปน้องไป ไปไหม ไปล้างตัวแล้วก็ไปหาด นะ ไปกันครับไปหาดไหมครับ ไปน้ำกันครับไปน้ำกัน อีพี่ต่อไป ไปกันครับ ติดตาม EP ต่อไปว่าเราจะไปหาอะไรกันต่อครับ
อ๋อแม่นี่มานอนอันน่ะ
คุ้มเลยครับผู้ใดมาเกาะล้านเนี่ยคุ้มเลยครับ <laughs> ได้หลายหาดครับผม ไปกันครับผมพี่น้อง ว่าเราจะไปหาดอะไรอีก EP ต่อไปไปกันครับ